สื่อด้วยศาสตร์วิชาที่นำมาไทยชมธนาพรเสียงนี้มันจะเครียดเหมือนนกหวีดของจราจรเดินชีวิตระวังให้คนที่ฟังคำพยากรณ์
โอมอัมพุอัมภัยอำนาจในสวง
การดูดวงแบบลักษณะอย่างเงี้ยเป็นการดูดวงแบบมหาภาค การดูดวงแบบมหาภาคหมายถึงว่าเราดูเป็นรูปแบบของการไกลๆเอาไม่ใช่สาระสำคัญไม่ใช่ point สำคัญการฟันการกำหนดหรือการเพ่งว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นี่คือดูดวงเพื่อได้ตั้งรับได้ว่าอะไรที่ดีก็ได้เก็บไว้ใช้อะไรที่ไม่ดีก็จะได้ระมัดระวังโดยเฉพาะเดือนกันยาดาวย้ายที่มีความแปลกๆอย่างเช่นดาวพุธเดินเร็วขยับ2ครั้งในเดือนเดียวกันและดาวเดินเรียงกันลักษณะอย่างเงี้ยมันมีความผันผวนง่ายมันขึ้นอยู่กับดวงกำเนิดของแต่ละราศีโดยฉะนั้นท่านอยากได้รับความแม่นยำจริงๆแนะนำให้ไปดูกับโหรส่วนตัวท่านหรือถ้าไม่มีโหรส่วนตัวมึงก็สามารถมาดูกับกูได้เหมือนกันไม่มีปัญหา พี่น้อง ลัคนา ราศี เมษ พี่น้องเมษฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยหัวเราะนำเลยพระพุทธเจ้าเรือนสหัชชะหรือสังคมเพื่อนฝูง นะครับเข้ากันยามาปั๊บวันที่1เลยพยองเดชเลยได้ควบ3มาตรฐานที่เด่นๆนั่นคือเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชค เป็นมหาจักรและราชาโชคในภพปุตตะเรียกว่าการเจรจาก่อเกิดกำเนิดถุยลิ้นเหลวก่อเกิดกำเนิดธุรกิจที่มีความมั่นคงใครที่คิดอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอยากจะบุกทะลวงอะไรใหม่ๆนะยากเหลือเกินนะโอ้โหเสียหายเหลือเกินนะจัดโลก work แน่นอนตบมือ ดี ดีเลยอ่ะ รีบทำพี่น้องเมษครับตั้งใจฟังนะสำหรับพี่น้องเมษนะมันจะมีดีกับไม่ดีปนๆกันนะฮะ มึงฟังกูให้ดีนะอันนี้คืออยู่ใน part ของการที่เป็นมันสิ่งที่ดีมันดีนะการเริ่มอะไรใหม่ๆดีการเริ่มอะไรใหม่ๆยากมากเดือนนี้จัดได้แล้วครับ work แน่ไม่มีปัญหาแถมจรร่วมกับพระอาทิตย์ที่เป็นมาตรฐานเป็นเกษตรอยู่ก่อนนะเนี่ยยิ่งควบกำลังให้มีความได้พบปุตตะเนี่ยมันปุตตะกันริเริ่มได้คึกคักได้ปุตตะแปลว่าเด็กก็ได้นะบริวารลูกน้องการทำงานกับเด็กทำได้ทำงานกับลูกน้องทำได้หรือท่านจะเป็นครูจะส่งเด็กนักเรียนของเราเนี่ยไปแข่งขันไปตรวจสอบหรือไปทำอะไรสักอย่างเงี้ยไป challenge ไปอัดเงี้ย work มากเลยนะทำได้แล้วมันมาจากแรงอาทิตย์ปุตตะเนี่ยก็เรียกว่าการรับเกียรติยศหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองไปเริ่มอะไรใหม่ๆสุดยอดโดยมุ่งเน้นเรื่องการเจรจาการสื่อสารงานออนไลน์การออกอีเวนต์ไปถึงเรื่องการคุยกับผู้เยาว์อะไรพวกนี้อายุน้อยกว่าให้คุณอย่างมากแล้วมันระวังอยู่เรื่องเดียวครับระวังมึงไม่ติดเด็ดนั่นแหละฮะ <laughs> คุยบ่อยหน่อยหาเพลินในกันเนี่ยติดเลยตัวติดเลย ระวังไว้หน่อยบางทีคุยไปคุยมาเพลินเด็กมันยั่วสวมหลวมตัวบางเบอะนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน เสียงานเสียการเลยนะแต่คราวนี้ปั๊บเอาละฮะข้อควรระวังข้อควรระวังอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า พี่น้องเมษเนี่ยดวงท่านเนี่ย มันเป็นเลิศครับแต่มันเป็นเลิศถึงวันที่17กันยาเท่านั้น เอาไอ้ที่หลัง17กันยามีอะไรวะมีเนี่ยฮะพระอาทิตย์ย้ายฮะหมดจากความเป็นเกษตรย้ายแล้วเข้าอริพระอาทิตย์หมดจากความเข้มแข็งเข้าสู่ภพอริปัญหาอุปสรรคศัตรูก็ได้และโดนราหูเล็งอีกไอ้เหี้ย ก่อนหน้านี้เลิศมากเลย17วันแรกเนี่ยโอ้โหพระอาทิตย์จรเกษตรแล้วร่วมกับดาวพุธคู่ค้าคู่ขายนะแถมยังได้เสาคู่ธาตุไฟเล็งเสริมนะเป็นจับภพลาภะลาผลดีมากที่กูพูดจนเจ็บปากเจ็บคอแต่พอหลังจากวันที่17กันยาหลัง 11:12 น.มาร์หมดอำนาจลงอริเลยอะนะก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหดีมากสุดยอดมากพอล่วงพักกันเนี่ยเอาแล้วครับก่อนหน้านี้ดีหนาหลังจากวันที่17กันยาไป1เดือน1เดือนเนี่ยคือผลลัพธ์ตรงข้ามจากที่กูพูดไปเลย 100% ฉะนั้น พี่น้องเมษท่านรู้ล่วงหน้าแล้วอย่างเงี้ยครับช่วงเดือนกันยาครึ่งเดือนแรกนี่มึงต้องเร่งมือเร่งตีนดับตับเป็ดสับให้แหลกเลยนะโอกาสทองมันมีให้มึงนะแล้วมีอย่างยิ่งยวดด้วยอย่าให้หลุดมือเชียวนะมึงพอหลุดจากวันที่17กันยาไปแล้วปั๊บเนี่ยท่านต้องระมัดระวังตัวแบบชนิดแบบกาดหนาๆเลยอ่ะมันเทียบกับครึ่งเดือนแรกไปได้ยังไม่พอนะครับถัดจากวันที่17กันยาไปอีก2วันเข้าวันที่19กันยาพุธเนี่ยออกอีกพุธตกอริร่วมกันเป็นเกษตรก็จริงอ่ะเกษตรแต่ว่ามันพุธแบบพุธมันเป็นเจ้าเรือนเกษตรอยู่แล้วมันเป็นเกี่ยวกับอริดาวอริกลับบ้าน ศัตรูเข้มแข็งอีกเขาเนี่ยท่านห้ามมีปากเสียงกับคนรอบตัวเลยนะมึง อย่าสะแอะเลยนะหุบปากให้สนิทนะชัดอัพเลยนะอย่าซ่าอย่าท้าอย่าซนนะอาทิตย์อริโดนราหูเล็งจากวินาศเนี่ยต้นต่อต้นเรื่องเรามันระวังอุบัติเหตุโดนอีกเขาเนี่ยเอา <laughs> พระอาทิตย์เดินทางอยู่แล้วเรามันระวังเรื่องของรถลาการเดินทางลักษณะนี้นะเรื่องของการเดินแบบตกเขาเท้าส้นตกท่อนะถ้าขับรถก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางรถยนต์มอเตอร์ไซค์นับหมดแล้วว่าพระอาทิตย์ก็ความหมายตรงตัวคือความร้อนพิษร้อนน้ำมันร้อนน้ำร้อนนวดทอดไข่ดาวดีๆให้เกิดนึกเพี้ยนขึ้นมากูพลิกตะหลิวแปดตลบไข่ดาวกระแทกน้ำมันเดือดแทงหน้าตัวเองนะเหี้ยหน้าแหก ระมัดระวังนะและครึ่งเดือนแรกคนอายุน้อยมันดีใช่ไหมครับโอ้โหดีมากนะบริวารหลัง17กันยาแม่งไม่ดีแล้วนะเนี่ยไม่ดีแล้ว มีปัญหาเลยนะเนี่ยฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังอีกจากที่มันดีมากๆเริ่มไม่ดีมึงต้องแยกแยะให้ชัดนะฟังแล้วไม่ใช่เพ้อเจ้อนะต้องเอาไปวางแผนปรับให้มันตรงชีวิตตัวเองด้วยที่สำคัญมากฉะนั้น พอยต์สำคัญของท่านเนี่ยคือครึ่งเดือนแรกโคตรดีครึ่งเดือนหลังแม่งโคตรเหี้ย เอาอาจารย์ครึ่งเดือนหลังมันมีอะไรดีๆบ้างไหมวะมีอ้าวมีก็กูหายให้มึงจนได้แล้วกันไม่เป็นไร มีมึงไม่โดดเดี่ยวนะอย่างน้อยๆ <laughs> น้อยนึง อย่างน้อยๆเลยอ่ะแฟนท่านให้ความช่วยเหลือดีมาก หลังจากวันที่ 21 กันยายน 7:30 น.เป็นต้นไปพระศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิหมดจากความเป็นนิดหายงงหายหงอยหายต่ำต้อยยกมาเป็นเกษตราธิบดีในรอบปีมีปัญหาอะไรปั๊บปรึกษาเมีย มีปัญหาอะไรปั๊บลองคุยกับแฟนให้แฟนช่วย ปัญหาอาจจะง่ายอาจจะคลายกว่าที่มึงคิด อันนี้ผมบอกเลยนะท่านที่มีหุ้นส่วนให้หุ้นส่วนออกหน้าไปเลยครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยฉะนั้นพี่น้องเมษครับจำให้ดีครับครึ่งเดือนแรกดีมากทำให้มันเสร็จครึ่งเดือนหลังมันจบเรื่องของครึ่งเดือนแรกไปแล้วฉะนั้นจับครึ่งเดือนแรกเสร็จแล้วปั๊บครึ่งเดือนหลังให้แฟนออกหน้าหรือว่าตัวท่านเองถอยมาข้างหลังเก็บปากเก็บคอพับคองอเข่ารอไปลุ้นใหม่เดินต่อไปนะครับ ดีอยู่ใช้ได้อยู่ ท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวท่านสามารถทักเข้ามาในส่วนของแชทเพจพันพยากรณ์ในแอปฟ้านะครับทางเรามีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงตามมันตื่นนะครับขอบพระคุณมากที่ติดตามครับผมโหรพันพยากรณ์ครับชอบอกชอบใจเริ่มกดกระดิ่ง กดติดตาม ทั้ง 3 แพลตฟอร์มทั้งแอปฟ้าแอปดำแล้วก็แอปแดง กราบขอบพระคุณ
ร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยากรณ์